สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าความเป็นมาของการเกิดสารสนเทศนิทรรศการทางการศึกษาเรื่องสามโลกนิทัศน์สามโลกนิทัศน์นะครับมีแรงบันดาลใจมาจากวรรณคดียุคสมัยสุโขทัยแล้วก็เป็นวรรณคดีที่มีการเรียนการสอนอยู่ในกระบวนวิชาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยนะครับ นั่นก็คือไตรภูมิกถา ไตรภูมินะครับเป็นวรรณคดียุคสุโขทัยเป็นพระราชนิพนธ์ในพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งฤทัยในราชวงศ์พระร่วง เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไตรภูมิพระร่วง เนื่องจากมีการแต่งในยุคสมัยราชวงศ์พระร่วงนั่นเอง ไตรภูมินะครับได้ยกย่องว่าเป็นวรรณคดีดีเด่นนะครับสมัยสุโขทัยเนื่องจากมีการรวบรวมนะคัมภีร์โบราณนะครับเป็นร้อยๆเล่มเลยทีเดียวนะแล้วก็มาเรียบเรียงใหม่สะท้อนถึงวิถีชีวิต ปรัชญาพระพุทธศาสนา มีคำกล่าวว่าไตรภูมิเองยังมีคุณค่าทางด้านหลายๆอย่างนะครับ อยากกล่าวว่าเป็นวิทยานิพนธ์เล่มแรกเลยก็ได้ของไทย เพราะว่ามีการรวบรวมจากข้อมูลในคัมภีร์โบราณต่างๆ แล้วก็มาเรียบเรียงเป็นภาษาขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ รวมถึงมีการสอดแทรกคุณความดีหรือว่าการกระทำผิดชอบชั่วดีต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับนรกสวรรค์อะไรอย่างนี้ทำให้คนเกรงกลัวต่อบาปนะครับ ก็จะมีผลต่อการปกครองนะครับ เนื่องจากคนเกรงกลัวต่อบาปก็จะไม่มีการทำบาปหรือรังแกกันก็จะทำให้เกิดความสงบสุขนั่นเอง ไตรภูมิกถานะครับ เนื่องจากมีระยะเวลามายาวนาน แล้วก็มีการถ่ายทอดเล่าเรื่องมาผ่านสมุดข่อย หรือว่าสิ่งต่างๆก็ตามทำให้เกิดการตีความหรือมองภาพเป็นความเข้าใจที่ได้ยากอย่างเช่นจักรวาลวิทยาอย่างเงี้ย นะครับ เกี่ยวกับมงคลจักรวาลที่กล่าวถึงทิศแต่ละทิศของ ทวีปที่อยู่รอบของเขาพระสุเมรุอย่างเงี้ย มันก็จะมีการมองเห็นภาพได้ยาก ส่วนหนึ่งของการทำสารสนเทศนิทรรศการทางการศึกษา จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้นักศึกษานะครับมีความเข้าใจในเรื่องต่างๆนั้นได้มากยิ่งขึ้นและง่ายยิ่งขึ้น กล่าวคือก็จะสามารถเข้าใจเรื่องยากๆได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อส่งเสริมให้การศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง